ก็โยนให้มันสิ เดินทางออกจากวัด ถ้ำน้ำ วัด ถ้ำใต้ ถ้ำน้ำนะครับ เขาสวย เดินทางออกจากวัด ถ้ำน้ำ <laughs> อยู่ราชบุรี
ร้อนพ่อร้อน
วัดถ้ำน้ำราชบุรี
นี่ นี่ในขายอะไรเนี่ย เนี่ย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 ในถุงอะไรอ่ะ
ก็นั่นแหละก็ขายยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าย
ยอม
เอาไปตรงนู้นไง
เดี๋ยวเจอมันมันกิน
เอาเอาเลี้ยง ฮะ จอดตรงจอดตรง
มันจีมาดึงรถ
ฮะ
มันจีมาดึงรถมา นี่ก็ได้
<laughs> เดี๋ยวจะลงไปทำไมนู่น อะไร อ่า ขออะไร
เอาแล้วก็เอา
หนูก็กลัวพ่อ
มันไม่ทำอะไรหรอกพี่
โอ้โหมันแย่งกัน
ตัวใหญ่นะจะดึงไปทั้งถุง
เลี้ยงลิงเลี้ยงลิง <laughs> ตอนนี้
ตัวใหญ่นะดูดิมันกินดิ
เอา
<laughs> เร็ว
นู่นนู่นพ่อนู่นมีแม่ลูกอ่อนนู่น
ไอ้ <laughs> เอา มันตาม <laughs> เว้ยมันเหลืออยู่ถุงเดียวมันก็ตามกันเนาะ มันกินแล้วก็ไปสิแล้วมัน โอ้ ไปกระพุ้งแก้ม <laughs> นำตลอดเลยมัน <laughs> เอา เอา ไป
เอาพ่อ
เอา
ไปเลี้ยงปากทางปะ นู่นน่ะพ่อไปให้ตัวเล็กหน่อยดิพ่อ
เยอะ
พ่อ แม่ลูกอ่อนน่ะ
ก็โยนไปให้มันสิ
นู่นน่ะ มันไม่ถูกมันไม่ทัน
อ้าวโอ้โห
ตัวเล็กเอาเอาวางก่อนเนี่ย บนราคาได้เอาไปให้มันคู่ ไม่บนราคาแล้ว
ก็โยนให้มันสิ
ดูดิไม่ได้กินเนาะ ไป เลี้ยงแล้ว <laughs> จ้า
ทางเข้าวัด ทางเข้าวัด เป็นร้านขายเอง
อ่ะ
ใต้น้ำ เฮ้ยวัดถ้ำน้ำเขาเรียกถ้ำน้ำเหรอวัดถ้ำน้ำ
นี่เหรอที่ว่าจะพามาตอนนั้น นี่นี่แถวนี้ แถวนี้ลิงเยอะ
แต่เราพ่อใหญ่เราขายอยู่ดี
อืมอืม อืม
ที่นี่ขายมัน พวกซุ่มนี่เศร้าขาย ถ้าเขาขี่รถจังสี่มันถึงจะได้กินเลย แล้วก็โยนใส่ให้มันตัวนี้หน่อยมันกระจายเองของขาย
ฮะ มันไม่ทันตัวตรง ดูดูคนจอดรถปุ๊บนะมันก็ลุมเลยเห็นไหม
อืม
เห็นไหม มันลุมเลย อืม
วัดถ้ำน้ำนะครับ
อืม
มามารีวิว
มีคนเลี้ยงเหมือนกัน
เออ
นี่อ่ากินกลางถนนเลยนะมึงนะไม่ไม่หลบรถนะมึงนะ
ทำ ตัวมัน นั่น
เลยตัวตัวเล็กตัวเล็กเยอะนะ มันลงมาจากเขานี่แหละเนาะ
ลิงเยอะนะครับทางเข้าวัดถ้ำน้ำนะครับลิง
แต่ดีว่ามันไม่ทำอะไร ไม่ดุ
เราจะไปทางไหนกันเนี่ยไม่ได้จับ จี พี เอส ออกมาดู
เอา สมัครเน็ตดิ
ออกจากวัดแล้วนะครับ ราชบุรี เมื่อกี้เขาตรงมากเขามาทางไหนวะ เขาตรงมากเลยเนาะ
หนูจะ หนูจะไปดูพ่อ
ตรงมากได้เมื่อกี้แยกเมื่อกี้
เธอจะไปไหนต่อ
ในกระบาดสกายบอกมันไกลอีกชั่วโมงหนึ่งราชบุรีตัวนี้มันราชบุรีโมแมนเมืองกาญ ก็ละมองมัน ก็เลยว่า